สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับ จะมาทำการอัปเดตข่าวสารกันอีกเช่นเคยนะทุกคนก็ มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารมาคร่าวๆแล้วนะทุกคนเกี่ยวกับการอัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับก็ อย่างที่รู้กันนะครับว่าวันพฤหัสนี้ทุกคนหรือว่าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับจะมีการอัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทุกคนหรือว่าการอัปเดตภาคใหม่นี้นะครับก็นี่ครับทุกคน ตามที่ตัวเกมได้ประกาศมานะครับว่าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับจะมีการอัปเดตจากเดิม eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับมีการอัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสามนี่ทุกคนก็ มาดูข่าวสารกันบ้างครับผมเกี่ยวกับการแจกทองนะทุกคนหรือว่าการแจกฟรีนั่นเองนะครับก็สำหรับ eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับยังไม่มีอีเวนต์แจกทองทุกคนหรือว่าอีเวนต์แจกทองได้หายไปนี่ครับผมไม่เหมือนกับ pes สองพันยี่สิบเอ็ด นะทุกคนสำหรับ pes สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีทั้ง การแจกทอง login นะทุกคนแล้วก็การแจกทองจาก matchday หรือว่าอีเวนต์ต่างๆนี่นะครับแต่ว่า ใน eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับไม่มีอีเวนต์แจกทองใดๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ใน eFootball สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะอัปเดตนี้นะครับได้มีการอัปเดตมาคร่าวๆเลยนะครับว่า นี่เลยครับทุกคนในการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับหรือว่าการอัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสามนะผมจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคนหรือว่าวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับก็จะมีการอัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสามทุกคนแล้วก็ในส่วนของเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับผมจะมีการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็นี่เลยครับผมสำหรับข่าวดีนะครับผมหรือว่าเกี่ยวกับการแจกทองนะครับนั่นก็คือ Event Reward นั่นเองทุกคนหรือว่าการแจกทองทุกคนหรือว่า eFootball Coin นั่นเองนะครับ ก็นี่เลยทุกคนสำหรับ eFootball Coin from Event ทุกคนหรือว่าทองที่มาจากอีเวนต์นะครับ ก็คือจะกลับมาแจกทองกันอีกเช่นเคยนะทุกคนตามที่หลายๆคนเรียกร้องมานะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับการแจกทองใน eFootball สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับก็หน้าตาคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการแจกทองจากอีเวนต์ทุกคนแล้วก็อาจจะมีทองจาก login ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกทองในรูปแบบไหนบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าตามที่เกมได้ประกาศมาครับว่าจะมีการแจกทองอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับอีเวนต์การแจกทองหรืออะไรประมาณนี้นะครับโอเค ก็ประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าอัปเดตแล้วนะผมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะผมผมก็จะมาทำการอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็สำหรับข่าวดีประมาณนี้นะผมสำหรับอีเวนต์แจกทองนะผมก็คือกลับมาแจกทองให้พวกเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับโอเคตามนี้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.